สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับ3คู่ก็มาจากลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลา4ทุ่มครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโคเวนทรีจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอสวอนซีอันดับ19โคเวนทรี48แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอเซาท์แฮมป์ตันมา 1-1 นะครับแฟรงค์ลัมพาร์ดโมสิใช้งานเจดาซินวาแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็สามนารุกเมสันคลาร์กแจ็ครูโอนี่กองหน้าเป็นฮาจิไรครับเจอกับสวอนซี26แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเร็กแฮมมา 2-1 นะครับตัวหลักก็โรนัลเมลเคอร์วีเดลครับกองหน้าเป็นซานวีโปนิกหัวหอกชาวสโลเวเนียนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างแปลกทีมไหนได้ในบ้านทีมนั้นแพ้ครับสวอนซีบุกชนะ 2-1 โคเวนทรีก็บุกชนะ 2-0 ก่อนเกมเขามองโคเวนทรีเป็นต่อนะครับจริงๆคนที่จ่าฝูงเนี่ยลุ้นเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดส่วนสวอนซีมาฟื้นช่วงหลังนะครับแม่แต่พี่เจตดูแล้วคนที่ในบ้านหวังผลได้ครับวัดใจคนที่ของแฟรงค์ลัมพาร์ดจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้ม คู่ต่อมาไปดูมิดเดิลสโบรรองจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นอันดับ 20 มิดเดิลสโบร42แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บริสตอลซิตี้มา 0-2 นะครับตัวหลักก็แรนแม็กกีมอร์แกนวิทเทเกอร์ข้างหน้าเดวิดสเตเล็กกับทอมมี่คอนเวย์ครับเจอกับแบล็กเบิร์นกุหลาบไฟ 25 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมิวอลมา 2-0 นะครับตัวญี่ปุ่นโมริชิตะนารุก็ท็อตแคนเวลยูกิโอฮาชิกองหน้าอันรีกุดจอห์นสันนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วก็แปลกทีมในเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับแบล็กเบิร์นบุกชนะ 1-0 มิดเดิลสโบรก็บุกชนะ 2-0 ก่อนเกมมิดเดิลสโบรเป็นต่อนะครับมิดเดิลสโบรเนี่ยก่อนหน้านี้ชนะมา4เกมติดเพิ่งจะมาหลุดในเกมบุกแพ้บริสตอลซิตี้ในขณะที่แบล็กเบิร์นนะครับ5นัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวแม่แต่ว่าโบโรในบ้านไม่ธรรมดานะครับคือเอาง่ายๆหวังผลได้แล้วพวกเขาต้องการกลับสู่พรีเมียร์ลีกวัดใจมิดเดิลสโบรภาพรวมดีกว่าครับจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย1ประตูได้ ปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เดียวคืนนี้แมนยูไนเต็ดอันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลอันดับ 11 แมนยู 26 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วิลล่ามา 1-2 นะครับแถมบรูโน่ไปเจ็บอีกถ้าเขาว่าตัวเจ็บก็เยอะตัวไปแอฟคอนก็หลายตัวนะครับแต่ว่าข่าวดีคือกาเซมิโร่จะพ้นแบนกลับมาช่วยทีมแดนกลางได้ที่เหลือก็ดาโลดอกูคุนย่าเมสันเมาส์เบนยามินเชตโก้ไม่ก็โจชัวเซิร์กซีนะครับในขณะที่นิวคาสเซิล 23 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชลซีมา 2-2 นำก่อน 2-0 ด้วยนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็ตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆครับแดนกลางอาจจะลุ้นเจอลิงตอนกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับบรูโน่กิมาไลซันโดโตนาลีแนวรุกเจคอบเมอร์ฟี่กอร์ดอนนิกวอเตอร์มาเดอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วนิวคาสเซิลชนะไปกลับในบ้าน 4-1 เกมเยือน 2-0 ตามหน้าเสือเขามองใกล้เคียงแมนยูไนเต็ดเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ไม่ได้เปรียบเลยครับคือขาดตัวหลักไปเยอะเอมเบอร์โมก็ไปเล่นแอฟคอน บรูโน่ก็ดันมาเจ็บ ในขณะที่นิวคาสเซิลตัวยังอยู่ครบนะครับดูเกมดูแล้วแบบนี้วัดใจนิวคาสเซิลทีมเยือนดีกว่าครับพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้ครับนิวคาสเซิลไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่โคเวนทรีมิดเดิลสโบรและนิวคาสเซิลอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ